เราก็ยังมีคนมาหามารักแบบนี้คุณอามีเคล็ดลับยังไงบ้างมีแนวคิด
การช่วยเหลือ
ค่ะ
การช่วยเหลือสำคัญมากเลยใครเดือดร้อนเราก็ไปช่วยเขาใครมีเรื่องมาปรึกษาเราก็ พอเราพอจะรู้จักใครมากก็ไปวิ่งเต้นให้เขาช่วยเหลือเขา อันนี้แหละครับทำให้มีเพื่อนมาก
ค่ะปีนี้จะได้เห็นงานในวงการยังไงแบบเหมือนปีก่อนๆไหมคะที่คุณอาไปร่วมงานกับโลโซอย่างปีนี้มีมีแผนกับงานในวงการบันเทิงยังไงเป็นพิเศษไหมคะจะเห็นเล่นหนังเล่นละคร
วงการบันเทิงเนี่ยผมก็ตอนนี้ แทบจะไม่มีเลยแทบจะไม่มีเลยเพราะว่า
ค่ะ
เขาก็เปลี่ยนวิธีการถ่ายทำเปลี่ยนเรื่องราวซึ่งเรื่องอย่างเราเราเนี่ยมันขายไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นอกจากไปตามเกมโชว์ที่เขาอยากจะพบเรา นะครับอยากจะเห็นเรา ก็ คือ ผมแปลกใจอย่างนะ เพื่อนรักผมสรพงษ์ชาตรีเขาตายไปปีเดียวอ่ะ คนลืมเขาหมดละ สมบัติเมธานี มนพอัศวเทพเศรษฐานักร้อง ไพโรจน์ใจสิงห์ พวกนี้ทำไมเขาให้ความบันเทิงกับคนมาตลอดชีวิตเขาอ่ะ เขาเสียชีวิตไปไม่นานเนี่ยคนลืมเขาหมดเลยอ่ะ ผมว่ามันเป็น น่าจะเป็นธรรมชาติเนาะธรรมชาติธรรมชาติก็คือ ความจริงคือวิทยาศาสตร์นั่นแหละมันก็เป็นไปตามนี้
ค่ะ
ผมก็คิดว่าไม่นาน เขาก็คงจะลืมผมอะ
แต่ก็มีคิดถึงงานในวงการอยากจะกลับมาเล่นหนังเล่นละครบ้างไหมคะ
โอ้มันไม่มีแนวนี้เลยอะแนวนี้มันมันไม่มีแล้วเพราะว่าเขา บูอะไรแบบนี้มันไม่มีแล้วมันเขาไปดูหนังฝรั่งบูบู สนุกสนุก
ค่ะ
ของเรามันยังแต่ถ้าเราจะทำเนี่ยเราก็ทำแบบดั้งเดิมเลยเพราะอยากให้คนรุ่นเก่าได้ดู น่าจะทำบ้างนะ
ค่ะ
น่าจะทำบ้าง
ค่ะมีมีแนวคิดเหมือนกัน
มีความคิดเหมือนกัน
อาจจะคุณอาเป็นแบบผู้สร้างเอง
อ่าวันหนึ่งเนี่ยไปเจอไปเจอ แบบเก่านะเขาเรียก
ค่ะ
สามแยกปากหมาอะไรเงี้ยไปเจอที่ร้านเหล้าแล้วก็คุยกันแล้วก็ทะเลาะกันโชกกันบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมว่ามันสนุกนะแต่ผมมีแนวโน้มนะผมเคยไปฉายหนังกลางแปลงให้คนปากช่องดูนะ
เออ ค่ะ
โอ้คนดูกันเยอะมากเลยอ่ะฉายให้ดูฟรีๆนะ คนเฒ่าคนแก่นะเขาจะเอาเสื่อเอาอะไรมานอนดูกัน เออ แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์นะ เพราะว่าเราก็เสียแค่ค่าไฟให้เครื่องเช่าเข้ามา ไปฉายตามชนบทนะซึ่งเขาไม่มีโอกาสได้เข้ามาดูแล้วเขาเข้ามาจะต้องเสียค่ารถค่า ตั๋วหนังก็แพงแล้วก็เขาอยู่บ้านนอกบางทีเขาก็แก่เขาเดินมาไม่ไหว เดินมาไม่ไหวเขาก็เราไปฉายดูที่หมู่บ้านเลยแล้วมันไม่ยากเดี๋ยวนี้เขามีกล้อง กล้องอะไรอ่ะกล้องไม่ต้องเตาใหญ่ๆไม่ต้องแล้ว แล้วก็จอก็ไม่ต้องใหญ่มากเออได้ผลนะคนชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่ มาดูกันเยอะเลยอ่ะ เราก็มีความสุขอ่ะเราก็เอาหนังเราหนังเก่าๆแล้วเราไปฉายก็ดูกัน
ถ้ามีบทบู๊มาในตอนนี้คุณอายังไหวไหมคะ
น่าจะไม่ไหวนะ นอกจากนอกจากสั่งแบบมาลอนเบนโดนอนอยู่กับเตียงแล้วก็สั่งไอ้ เอ้ยไอ้คนที่มาเชิญแกนะมันเป็นศัตรูของแกนะ อะไรอย่างเงี้ยนอนเล่นกับเตียงกันได้
ค่ะโอเคคุณอาขอบคุณมาก
สวัสดีครับขอบคุณมากทุกคนนะครับ